สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักโชคลาภของคุณในเดือนสิงหานี้จะเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรกเรามาดูกันเลยเนาะ การงานค่ะ การงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ต้องบอกว่าคุณเนี่ย อาจจะ ต้องรับงานภาระที่ค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้าง มาก หรืออาจจะต้องรับภาระในเรื่องการงานค่อนข้างเยอะ มีเรื่องให้คิดมาก มีเรื่องที่จะต้องจัดสรรทำอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็เราก็อาจที่จะหาคนคุยด้วย หาคนที่ มีความคิดเห็นเหมือนกับเราค่อนข้างยากนิดนึง ทุกสิ่งทุกอย่างในเดือนนี้เรื่องการงานของคุณเนี่ยอาจจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะ อาจจะพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยได้ค่ะ ทำไปเถอะค่ะ เพราะงานนี้เป็นงานที่ทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ การเงินค่ะของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ การเงินของคุณได้มาจากการทำงานค่ะ เป็นงานไหน งานเก่าๆ งานที่เราเคยทำ ไม่ใช่งานใหม่ๆนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะงานเมื่อกี้เนาะ เรื่องการงานของคุณถ้าคุณสามารถทำได้ คุณมีความตั้งใจในการทำงาน ตรงนี้ล่ะค่ะ มันจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณมีฐานะมั่นคงขึ้นค่ะ ความรักค่ะของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ความรักเนี่ยต้องบอกว่าส่วนมาก เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับบริวารบุตรหลาน คนรอบข้าง คนร่วมงาน อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยง นะคะ ที่คุณอาจจะต้องดูแล take care ใส่ใจเขานิดนึง อย่าปล่อยปละละเลยนะคะสำหรับคนรอบตัวค่ะ แล้ว สิ่งนั้นจะ ผลลัพธ์ที่เราจะได้เนี่ย มันจะ เป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับคุณค่ะ โชคลาภค่ะ ของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ต้องบอกว่าโชคลาภของคุณมาจากครอบครัวอย่างที่บอกนะคะ เมื่อกี้นี้ถ้าเรา take care ดูแลคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เลี้ยงของเราก็แล้วแต่เรา take care เขาได้ด้วยดี เขาก็จะ มีสิ่งที่ดีๆกลับคืนมาให้กับเราค่ะ คุณก็อาจจะมีโชคมีลาภอาจจะถูกรางวัลหรือว่าได้โชคลาภสัตว์สองเท้าก็ได้ค่ะ สุขภาพของชาวราศี กรกฎในเดือนนี้ต้องบอกว่าคุณก็เป็น อีกราศีหนึ่งที่ถือว่าโชคดีไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพใดๆทั้งสิ้นค่ะ อโรคาปรมาลาภานะคะ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ สิ่งที่ควรจะต้องระมัดระวังในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎก็คือการทำอะไร ที่ ไม่มีความ ระมัดระวัง ไม่มีความละเอียดรอบคอบทำอะไรแบบชุยๆทำอะไรแบบรีบร้อนจะไม่ค่อยดีค่ะ สิ่งที่เสริมดวงสำหรับชาวราศี กรกฎในเดือนนี้ ให้คุณไป สักการะเทพที่เป็นผู้หญิง มี คนที่ไปเคารพบูชาเยอะๆ หรือว่ามีบริวารเยอะๆค่ะ เป็นองค์ที่ใหญ่สุดณสถานที่นั้นค่ะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณไปขอโชคลาภขอพรจากท่านนะคะ ขอให้ชีวิตเรามีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากคุยด้วยกันเป็นการส่วนตัว แอดไลน์มาที่ LINE แอดหม่อมต้นนะคะ มี at sign นำหน้า MOMTHON ค่ะ ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนไว้ข้างใต้นะคะ จะพยายามมาตอบให้ได้ทุกๆคอมเมนต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ